สวัสดีค่ะ พบกับอีซูซุก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษมากเลยจะเอารถขึ้นสไลด์ไปส่งนะคะ ลูกค้าคุณจิราพรเสือผู้ที่กาญจนบุรีนะคะ คุณจิราพรเนี่ยคือคุณอรรถพรออกรถไปกับก้อยแล้วคันหนึ่งแล้วก็แนะนำพี่สาวมาอีกคันหนึ่งเราไปเอารถขึ้นสไลด์กันเลยค่ะ ไป นี่เลย รถคุณจิราพรนะคะ เรามารีวิวรถก่อนขึ้นสไลด์ก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นรถ CAB 1.9 LDA ตัวเตี้ย ลูกค้าสั่งแต่งซิ่งนะคะ ใส่แม็ก CE 28 นะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะ คันนี้นะคะ ใส่ฟิล์มไฮคูลนะคะ เป็นของเซรามิกอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเอารถขึ้นสไลด์กันเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรอบรถให้ดูนะคะ ว่ารถไม่มีรอยขีดข่วนนะพี่นะ กุญแจไม่อยู่ เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน <laughs> โอเค ค่ะ แล้วตอนนี้ก็รถขึ้นสไลด์อยู่นะคะ รับรองได้ว่าปลอดภัย 100% นะคะ ทั้งจากโควิดและอุบัติเหตุนะคะ เพราะเราเอาขึ้นสไลด์ไปส่งเลยนะคะ คันนี้ไปทางที่กาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวจากลูกค้านะคะสำหรับใครที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ สไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน โทรหาก้อยได้เลยค่ะที่เบอร์ 0616788899 นะคะ ฝากติดตามเพจด้วยค่ะอีซูซุก้อยโปรแรง YouTube ก็อีซูซุก้อยโปรแรงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวเอารถขึ้นสไลด์ต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ